ใช่สิจ๊ะโอ้ยขอโทษจ้ะแม่วันดีป่ะ
งั้นเนี่ยยายา
ไม่มึงอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ เนี่ย ยาย
หน้าเท่าไหร่เอ่ยหน้าเจ็ด
เอ่อเอ่อตอนที่เก้า
หน้าอะไรหน้า
เอ้นี่คนคนละบทกันคนละชุดกัน
อ๋อ
ตอนฉากที่
ตอน ตอนเก้าเหรอ
ฉากฉากที่เก้าฉากที่เก้า
มันล่อฉากที่สิบ
เอ่อตอนที่สิบฉากที่เก้านะ
อ้าว
ฉากที่เก้าฉากที่เก้า
จ้ะ ตอนสิบฉากเก้า
ครับ
พลิกมาอีกหน้าหนึ่งพี่
ค่ะ
หน้าแปด
ไม่ได้เอาชุดใหม่ไหมพี่แป๋วเพราะว่าชุดใหม่มันจะหน้าเดียว
อืมอ่ะ หน้าแปดนะหน้าแปดค่ะหน้าแปด
ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
เดี๋ยวไม่ยาย
อ่าสองปีซ้อนที่ทำมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับอ่ะ
โอเคค่ะขอโทษ
อ่ะต่อครับ อ่ะต่อไป
<laughs> ไม่ค่อยขี้โม้เลยลูกเขยฉัน <laughs> เออนี่แม่เปล่งแม่มนทา นี่แม่ตั้งตารอนะอยากให้ถึงวันที่พ่อสาโรจน์เนี่ยใช้ความรู้ความสามารถและความกล้าหาญลุกขึ้นเปลี่ยนอะไรต่ออะไรให้มันกระหึ่มทั้งเมืองเราเร็วเข้า <laughs> แม่จะได้ยืดอกแล้วก็บอกใครๆเขาว่านี่แหละหลาน